สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของบิลลี่ กิลมอร์มาฝากกันครับ หากเอ่ยถึงชื่อของบิลลี่ กิลมอร์ แฟนบอลหลายคนคงจะคิ้วขมวด และต้องสงสัยว่าเขาคือใครกัน แต่ถ้าหากใครได้ชมเกม เอฟเอ คัพ รอบ 5 ที่เชลซีเอาชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลไปได้ 2-0 คงต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน เพราะเจ้าหนูคนนี้คือคนที่ทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลทั้งทาคุมิ มินามิโนะและฟาบินโญ่ต้องหัวหมุนและหาบอลไม่เจอ ก่อนที่สุดท้ายเจ้าหนูบิลลี่ กิลมอร์จะจบเกมนี้ด้วยชัยชนะ และคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอง วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเขากันครับ Billy Clifford Gilmour เกิดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2001 ที่เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ และจากความที่เขาเกิดและเติบโตที่กลาสโกว์ทำให้เขามีความผูกพันกับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก เพราะเขาเติบโตมากับโอลด์เฟิร์มดาร์บี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อของเขาโปรดปราน และอยากสนับสนุนลูกชายอย่างเต็มที่ บิลลี่เข้ามาเป็นสมาชิกทีมเยาวชนของกลาสโกว์เรนเจอร์ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ และด้วยความที่เป็นนักเตะที่มีทักษะดี ก็ทำให้เขาติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุดเยาวชนทุกชุด จนถึงชุด U21 ในขณะที่มีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น ขณะที่ในทีมเยาวชนของเรนเจอร์ พัฒนาการในฝีเท้าของเขาเรียกว่าก้าวกระโดด ในวัยเพียง 15 ปี เขาก็ถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมเรนเจอร์ชุดอายุ 20 ปี และถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมา โดยฝีเท้าที่โดดเด่นเกินวัย และยังไม่ทันได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลยด้วยซ้ำ เจ้าตัวก็ถูกทาบทามจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก อย่างสโมสรเชลซี ได้นำมาปั้นต่อ และต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับกลาสโกว์เรนเจอร์ราวๆ 500,000 ปอนด์ สำหรับดาวรุ่งอายุเพียงแค่ 15 ปี ในปี 2017 บิลลี่ในวัยย่าง 16 ปี ได้ก้าวเข้ามาอยู่ในชุด U18 ของทีมสิงโตน้ำเงินคราม เขาพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เขาชินกับการที่ต้องเล่นกับเด็กที่มีอายุมากกว่า เพราะเขาสามารถทำเกมและเลี้ยงหลบได้อย่างง่ายดายเสมอ บิลลี่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และเป็นจอมทัพ พาทีมคว้าแชมป์ FA ยูธคัพในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 มาครอง ก่อนที่ในปี 2019 โอกาสสำคัญของเขาก็มาถึง แฟรงค์ แลมพาร์ด นายใหญ่ที่เฝ้ามองพัฒนาการของเขามาถึง 2 ปี ก็เรียกให้เขาขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ เจ้าหนูบิลลี่ กิลมอร์ มีชื่อติดทีมไปลุยศึกปรีซีซั่น ก่อนที่จะได้รับโอกาสไปเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรก ในเกมกระชับมิตรกับทีมโบฮีเมียน ตามด้วยแมตช์อย่างเป็นทางการครั้งแรก ของเขากับทีมลิเวอร์พูล ในถ้วยยูฟ่าซุปเปอร์คัพในบทบาทตัวสำรอง แต่อย่างไรก็ตาม โอกาสของบิลลี่ในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการก็มาถึง ในเกมที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โดยเขาได้ลงเล่นเป็นตัวสำรอง แทนที่ของทัมมี่ อับราฮัมในนาทีที่ 84 และอีกเกมในนัดที่เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ 2-0 แม้จะมีโอกาสลงสนามไม่มากนัก แต่ทุกครั้งที่เขาได้ลงทำเกม เขาก็มักจะสร้างความฮือฮาให้กับเหล่ากองเชียร์ได้อยู่เสมอ และด้วยความที่เขาเป็นนักเตะที่นิ่งเกินวัย ทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาก็ถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของเชลซีอย่างถาวร แต่โอกาสลงสนามเป็นตัวหลักในถ้วยคาราบาวคัพและ เอฟเอ คัพ โดยเฉพาะในเกม เอฟเอ คัพ รอบ 5 ที่พบกับหงส์แดงลิเวอร์พูล เขาก็ทำให้ทุกคนได้เห็นถึงการเล่นที่ชาญฉลาด ไม่เกรงกลัวนักเตะฝั่งตรงข้าม และแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะเป็นตัวหลักได้ในอนาคต บททดสอบหลังจากนี้ของนักเตะดาวรุ่งวัย 18 ปียังอีกยาวไกล หากเขายังรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ อีกไม่นานเขาจะกลายเป็นเพชรเม็ดงามที่เจิดจรัสในวงการฟุตบอลได้อย่างไม่ต้องสงสัย